FC มาจากพัทยาเนาะ
ยายนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ ขอเบอร์ใหม่ 0918280995
นี่นะคะ นี่ยายโจก็มาจุดธูปให้ นะคะ หนาวหนาวนะคะ FC มาจากนะคะ พัทยานี่นะคะ คุณประสิทธิ์มี FC มาจากพัทยานะคะ จากพัทยา สวยๆนะคะ องค์ปู่ยามนี้ได้อาบน้ำแล้วนะคะ องค์ปู่ วันนี้ฝนตกได้อาบน้ำเนาะ สวยงามจริงๆเลย ไม่ได้อาบแดดเหมือน <laughs> เมื่อวานนะคะ ตอนนี้ได้อาบน้ำแล้วนะคะ สวยสวย บรรยากาศตรงนี้นะคะ สวยค่ะ ไปดูกระท่อมคุณตา ฝนตกแล้วไม่เปียกบ่เนาะกระท่อมคุณตา โอ้ไม่เปียกเนาะ สวยค่ะ มุมนี้ก็สวยนะคะ เห็นภูเขาด้วย ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาคอยเติมไลค์ให้กำลังใจเนาะ มาดูบรรยากาศนะคะ บนภูเขาเนาะ ทุ่งนาตอนนี้ก็ ชุ่มชื้นนะคะ ฝนตกนะคะ บรรยากาศดีแล้วเนาะ ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็หนาวหนาว แล้วก็องค์ปู่ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ สง่างามนะคะ องค์ปู่มาดูฝั่งนี้เนาะ สวยงามมากจริงๆเลย ฝนหยุดตกแล้วก็สวยนะคะ บรรยากาศองค์ปู่สง่างามเหมือนเดิม ไม่ค่อยเข้ามาถ่ายตรงนี้ FC ไม่เคยเห็นผักหวาน ไม่เคยเห็นผักหวาน มุมนี้สวยค่ะ สวยสวย ยังไม่มี FC มากราบไหว้เลยนะคะ วันนี้รอดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมี หนาวหนาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ใจดีนะคะ ขอบคุณลุงคุณป้านะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ก็จะเดินไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ ฝนตกนะคะ ฝนตกฝนหยุดแล้วนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ สดชื่นนะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ไม่มีใครมา ไหว้นะคะ ขอพรนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีมาค่ะ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ลมแล้วก็หนาวนะคะ ฝนตกแล้วก็ลมก็หนาวหนาวนะคะ เราก็เดินไปดู ดอกไม้นะคะ สวยๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดอกไม้ที่นี่สวยนะคะ ถ้าปลูกไว้เยอะคงจะสวยงามมากนะคะ ยังไม่ได้ออกดอกเยอะค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ดอกฝ้ายก็เป็นดอก ชอบมาดูมุมนี้ค่ะ สวยค่ะ มุมนี้ก็สวยสวย เย็นตาดีเนาะ ขอบคุณ7ท่านนะคะ เห็นไหมคะดอกไม้ฝนหยุดตกแล้ว ออกมาเดินดูบรรยากาศได้นะคะตอนนี้ สวยค่ะสวย ดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆนะคะ วันนี้คงไม่ได้รดน้ำต้นไม้แล้ว เพราะว่าฝนตกแล้ว นี่ค่ะสวย ฝนตกแล้วก็สวยสวยนะคะ ต่อไปนี้ก็จะมีหน่อไม้นะคะ ออกนะคะ เพราะว่า ฝนหยุด ฝนตกลงมาแล้วดิน ไม่แตกระแหงแล้วนะคะ ชุ่มชื้นนะคะ ก็จะมี หน่อไม้ก็จะออกตามฤดูกาลแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหน่อไม้มาแกงกินเนาะ แกงหน่อไม้บ้านเราก็อร่อยอร่อยนะคะ หน่อไม้ที่ ไฟ ค่ะ มันก็จะออกนะคะ ตามต้นเนาะ สวยค่ะสวย มุมนี้ก็ยิ่งสวยนะคะ สีเหลืองอลามงามตา มุมนี้สีเหลือง สวยค่ะสวย ขอบคุณค่ะที่มารับชมด้วยกันเนาะ เดินไปดูท้องไร่ท้องนานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นท้องไร่ท้องนานะคะ แล้วก็จะติดกับภูเขาเลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พาดู ดอกไม้นะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้า